สวัสดีครับพบกับผมช่างบิ๊กวันนี้พามาชมนี่ครับ เจ้า Honda Civic Dimension นะครับ หรือ Honda หลายๆรุ่นนะครับสำหรับ อาการที่แบบว่าที่ มอเตอร์ปัดน้ำฝนนะครับ ขึ้นไม่สุดนะครับ แล้วก็ นี่ฮะมันจะอยู่ประมาณนี้ฮะ บางทีลงก็ลง หลุดลงมานะครับ ก็ตัวปัญหานะครับ ถอดเช็คแล้วเรียบร้อย ก็คือเป็นที่บูชนะครับ วิธีถอดก็คือ ไอตัวบูชตัวนี้นะครับ มันจะอยู่ตำแหน่งนี้ครับ นี่นะครับ ก็คือบูชตัวนี้ของฝั่งนี้ครับ แตกนะครับ วิธีเปลี่ยนก็ ง่ายๆนะครับ เดี๋ยวให้ช่างหนอมทำให้ดูนี่ฮะเดี๋ยวแกะซองก่อน นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ตำแหน่งประมาณ นี้นะครับ นี่ เป็นบูชพลาสติกประกบนะครับ แล้วก็จะมีตัวล็อก นะ นี่ ก็คือบูชตัวนี้จะเป็นตัวประคองนะครับ ให้ ตำแหน่งของ ตัวนี้นี่ฮะ มันก็ แตกนะครับ แล้วก็ทำให้ระยะจังหวะฟรีที่ปัดน้ำฝนมันก็ขยับอยู่นิดเดียวนะครับ จากที่มันจะหมุนรอบเยอะๆนะครับ นี่ตัวนี้ก็จะอยู่ตำแหน่งนี้ที่เอาจระบีมาใส่ยังไงเนี่ย แล้วก็ทาจระบีนะครับ เพื่อความหล่อลื่นนะครับ นิดหน่อย อ่ะกดลงไปเลย จากนั้นทำการกดนะครับ มันสีล็อกปักเลยครับ กดยากจังหน่อย ระวังกินนิ้วเจ้าของเด้อ
แค่สองรอบหรือสี่รอบ
อืม ข้างหน้าฝั่งนี้ ฝั่งนี้ใช้ได้อยู่ กดลงมาเลย มันเป็น โรคประจำตัวครับของ Honda นะครับ เพราะมันทำมาจากพลาสติกนะครับ ครบอายุการใช้งานก็กรอบนะครับ เอาใส่ร่างจิ้งหรีดเอาร่างจิ้งหรีดมาประกอบนะครับ ก็แล้วก็ประกอบร่างจิ้งหรีดแล้วก็วัดระยะตำแหน่งนะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ไม่ต้องไปเปลี่ยนทั้งชุด เปลี่ยนแค่บูชพลาสติกก็ใช้งานได้แล้วนะครับ ง่ายๆครับทำเองได้ที่บ้านนะครับ วิธีแกะกิ๊บก็นี่ฮะมันจะเป็นที่ สามารถแกะฝั่งนี้ออกก่อนนะครับ แล้วก็ ยัดให้มันลงรูนะครับ ประมาณนี้นะครับเอามาให้ชมกัน ง่ายๆครับทำเองได้ที่บ้านนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับผมคลิปนี้ก็สวัสดีครับ